สวัสดีครับ นี่ศาลาสุชินธรรมานุสรณ์นะครับ เป็น คล้ายๆ ศาลาการ ศาลาสับฉันมื้อเช้านะครับฉันเช้า ก็ไม้ที่ทำจากไม้นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นหินแกรนิต หินแกรนิตเป็นหินแกรนิตอเมริกันเพราะว่า เมื่อวานเราถ่ายรูปยังไม่ชัดเจนแบบนี้ชัดเจนเลย กลางคืนนี้เย็นนะมันเป็นหินแร่นะครับ ตอนนี้เราก็พระถู เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ช่วยพระกันถูนะครับ ก็ มีพระพุทธรูปเนี่ยครับ องค์เนี้ยครับ องค์ใหญ่กลาง แล้วตรงนี้เป็นเสาไม้หมดเลยนะกลางวันเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเดี๋ยวผมไปนู่นพันถูอยู่นะครับ เนี่ยจะมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักนี่คือเสียงชั้นสองนะเพราะว่าเมื่อกี้กวาดเสร็จแล้วตอนนี้ท่านถูพื้นอยู่ นะครับ ก็เสาแบบเนี้ยผมอยากให้ทุกคนมานั่งดูนะครับ ว่าการทำไม้ที่ทำยากมากเลยนะ แล้วก็ จับมาตั้งสังเกตไหมครับว่า ต้นไม้ตัวนี้คือจับมาตั้งเลยนะครับ ไม่ใช่ยึดไม่ใช่อะไร เราจะเห็นพื้น เขาเรียกว่าปูนแดงครับ ปูนสับทำยาแนวปูนแดงครับ นี่เขาเรียกว่าปูนแดง ปูนสับ ตัว วางรากฐานครับซึ่งแข็งแรงมาก แล้วก็ ไม้แต่ละต้นนี่คือมีความสวยงามและวัดนี้เงียบสงบนะครับ เนี่ย ผมจะให้ดูไม้ตัวนี้ครับ ไม้ตัวนี้คืออยู่ในน้ำมาก่อนนะ ต้นมันแข็งทั้งไปอันนี้คือถึงข้างบนเลยนะข้างบนก็จะเป็นศาลาเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องขนาดใหญ่ นะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์พระสงฆ์นะครับ แล้วก็ในศาลาเนี้ยท่านก็ได้ติด LED โซล่าไว้ยามกลางคืนครับ นี่คือบริเวณรอบศาลาของท่าน เนี่ยมีความงดงามสวยมาก ผมอยากให้ดูความงดงามสวยมากเลยนะครับเนี่ยครับ ศาลาสุชินธรรมานุสรณ์นะครับ เนี่ยนี่เป็นเวลาที่พระสงฆ์กำลัง ปัดกวาดเช็ดถูนะครับ เป็นเวลาเย็นแล้ว ของบริเวณพื้นที่เท่านี้นะครับ ก็ ผมจะให้ดูนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยคือลำโพงที่เราถวายท่าน เคยร่วมทำบุญเปลี่ยนชุดลำโพงเพราะว่าท่านใช้มา10 กว่าปีละมันเสื่อมมาแล้วครับลำโพงมันแตกหักละ คราวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น LED ตัวนี้เป็น LED นะทั้งหลังนี้เปลี่ยนเป็น LED หมดละ ที่พวกเราเคยส่งมาถวายกันนะครับ ตัวนี้เป็น LED JD 8200L แผงอยู่ด้านนอกนะ อันนี้ท่านสามมากลางคืนนะครับ แล้วข้างนอกก็จะเป็น แผงโซล่า LED ไฟถนนอีกอันหนึ่ง นี่บริเวณรอบ วัดป่า ศรีวิไลนะครับ เงียบสงบ นั่นคือศาลาเก่านะครับ ก็ผมอยากให้ดูท่านมีโอกาสได้แวะมาชมมากราบนมัสการ ท่านพระอาจารย์ปฐมนะครับ ก็อยู่ที่ อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะครับ ลองแวะมา นมัสการเนี่ยครับ ก็จะเป็นพระอยู่ ตอนเช้ามีทุกเช้านะครับ ฉันบิณฑบาตนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตหลบแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้พระกำลังถูละ ผมกวาดเสร็จหมดละเราก็จะไป เนี่ยนะครับนี่คือบริเวณวัด นี่คือบริเวณวัดด้านนอกนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำตรงนี้เป็นโรงครัวเก่า แผงที่เราถวายท่านก็จะเป็น LED โซด้าหมดเลยนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นว่าท่านจะใช้รุ่นอะไรติดนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นมาตรฐานที่เราส่งมา จะเป็นของ JD ตรงนั้นก็มีเล็กๆตรงนั้นก็มี นั่นก็คือศาลานั้นก็200วัตต์เหมือนกันที่อยู่ตรงบนนู้นอ่ะตรงนั้นก็200วัตต์ หน้าห้องน้ำก็200วัตต์เหมือนกันนะครับ ก็เราก็ร่วมทำบุญถวายให้ท่านใช้เพราะว่าประหยัดไฟมาก แล้วท่านไม่ต้องเดินสายไฟที่สำคัญเราก็ ค่าใช้จ่ายในการค่าไฟฟ้าเป็นส่วนที่ สูงมากสำหรับพระนะครับเพราะว่าพระวัดป่า นี่นะครับผมจะให้ดูบริเวณ ด้านข้างๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่รองเท้านิดนึงละ เราจะไปกันแล้วนะ นี่คือเสาต้นนี้สวยมากเลยนะครับผมจะชมตัวนี้เป็นรากไม้นะครับ รากไม้ที่แข็งมากเลย เป็นต้นที่สวยงามนะครับต้นนี้นะครับ แล้วก็นี่คือบริเวณทางขึ้นบันไดนะครับ สวยงามนะครับมีหลังถ้ามีโอกาสก็แวะมาชมกันนิดนึงนะครับสาธุครับสวัสดีครับ